ขอความเจริญในพระธรรม จงมาเกิดมีแด่ท่านผู้ชมทุกท่าน สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสถึง โอฆสงสารหรือโอฆสงสาร ว่าชีวิตมนุษย์นั้น เอ่อ เหมือนเรือที่เดินมหาสมุทร ต้องพบกับคลื่นลม ดีก็ ผ่านคลื่นลมไปได้ถึงฝั่งโน้น ถ้าไม่ดี ก็จมในโอฆสงสาร ที่เรารู้กันว่าวัฏสงสารเวียนว่ายตายเกิด ท่านเวียนอย่างนี้นะท่านจากนรกก็เวียนขึ้นอย่างนี้ เป็นสัตว์เดรัจฉานเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นมนุษย์เป็นเทวดาเป็นพรหม ถ้าไปถึงนิพพานมันก็เวียนอย่างเงี้ย แต่ไอ้เวียนเวลาจมเนี่ย มันยากกว่าเวลาขึ้นนะ เวลาเราจมไปเนี่ยเพราะอายุของนรกแต่ละขุมละขุมเนี่ย พอจะผุดขึ้นมาได้เนี่ย มันยากกว่าเวลาที่เราเวลาลงมาลงนี้เนี่ยท่านเร็วปรื๊ด แล้วก็กดแช่เราอยู่เงี้ย เราไปสัตว์นรกสัตว์เดรัจฉานเปรตอสุรกายเป็นมนุษย์ มนุษย์มันก็แคบยังไงก็ไม่เกินร้อยปีแต่อยู่ในนรกมานานนะท่าน เทวดามานานแต่เทวดา นะใจตกนิดเดียวก็จุติแล้ว โอฆสงสารคืออะไร โอคะคืออะไรกาโมคะ ได้แก่กามารมณ์ เราเลยในกามารมณ์ คือเพศสัมพันธ์ระหว่างชายกับหญิง หากันไปสิ แล้วมันสุขสมจริงหรือเปล่า มันเป็นสมมุติสมมุตินะ และพอสิ้นสุดมันก็กลายเป็นของสกปรก กามารมณ์เนี่ย มันมีความหมายหลายอย่าง แต่พูดถึงเรื่องเพศสัมพันธ์ระหว่างชายหญิง มันก็เหมือนกินข้าวเนี่ยเวลาเราจะกินข้าวเราก็ตกแต่งร่างกาย ผัดเครื่องกรงเครื่องแกงหรือไปกินตามร้านอาหาร ถ้วยจานผ้าปูโต๊ะ ติดมือหน่อยแล้วก็ดูดอร่อยอร่อย หอม แต่เวลากินเสร็จแล้วนี่ ถ้าเปรียบเทียบกับอาหารน่ะ กินเสร็จแล้วมีอะไรหอม เหม็น ต้องไปหาอะไร น้ำยาล้างมือ ถ้าเราคิดกันอย่างนี้เหมือนพระพุทธเจ้าที่พระพุทธเจ้าท่านสอน มันไม่มีหลักหลงกามอารมณ์ไม่มีการข่มขืนไม่มีการคบชู้สู่สาวคบชู้สู่ชาย คิดเยอะๆเป็นมนุษย์คิดเยอะๆ แล้วถ้าเราไม่สอนกัน เออไอ้ที่หลงก็หลงไอ้ที่ทะยานก็ทะยาน เพราะฉะนั้นกามโมฆะมันทำลายมนุษย์มาเยอะแยะแล้ว ทุกยุคสมัยเพราะเราไม่เชื่อคำสอน ของพระจอมไตรพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เชื่อซะแล้วความผ่องแผ้วจะเกิดขึ้น